สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายของบ่าวสกล หมู่โคสุขุสกลครับ วันนี้จะลองมากินมาม่าครับ เป็นมาม่ามาเลเซีย เขาว่าเผ็ดที่สุดพี่น้องเอ้ย ผมเลยอยากมาลองมันเผ็ดส่ำใด เตรียมไว้ครับเพื่อมีเหตุการณ์ที่บ่คาดคิดขึ้น นะครับ นี่ครับเครื่องปรุง มาลองเบิ่งพี่น้องเผ็ดอีหลีบ่ โรยครับโรยจักมันยังสีดำตัว โอ้โห
ใส่ไปเบิดเลยเด้อบีใส่เบิดเลย
สุดยอด มันยากแท้เนี่ย
ไปหรือเปล่า ลูกที่แล้ว
ของนอกมันยากธรรมดาพี่น้องเบิ่ง เผ็ดส่ำใดวะ มาม่ามาเลเซียพี่น้อง
มีแต่คนว่าเพชรเพชร
มีแต่คนว่าเผ็ด มีแต่คนว่าเผ็ดเผ็ดส่ำใด
มีแต่คนว่าโอ้
เจอ บ่าวสกลมึงรู้มาม่ามาเลเซียนะ มันอย่างนอนี่อันนี้งาพี่น้องงา โอ้หอม หอมหอม นี่มันอย่างวะ ซองปานถุงยางแท้นะ มันอย่างอ่ะ โอ้ผักหอมครับ อันนี้สองซองนะพี่น้องเนี่ย พอดีเข้าเช้าพอดี โอ้ นุ่ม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 พี่น้อง โย่คือออกสีแดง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 เป็นตะย่านแท้เนี่ย โอ้โหพี่น้องเอ้ย แอนตาซินบ่มีแจกพี่น้อง สงสัย เฮ้อ ก็ได้กินนะ เขาว่าเป็นมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลก มันเผ็ดส่ำใด ผู้ข้าก็บ่มักเผ็ดปานใดเด้อพี่น้องกินข้าวบ่ได้ กับข้าวนี่กินเผ็ดนี่ ยอมเลย แต่อันนี้เห็นเขากินมันเผ็ด มา
ไปไปไป
อุ้ยชิวๆ มาพี่น้อง คำแรก โอ้ย อืม
คุกมันทั่วแล้วมัน
จิบจิบพี่น้องเอ้ย
คุกมันทั่ว ล้างลงไปได้รถอันนี้
อืม แซ่บครับแซ่บ Spicy Chicken เริ่มละเริ่มละ ยังบ่เท่าใดครับ รู้สึกว่า สิแซ่บฮอดเหงือกแล้วพี่น้อง โอ้เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว มาแล้วพี่น้อง โอ้ ยันมันแม่นอีดีคือเขาเว้าอยู่นี่ น้ำตาพี่น้องเริ่มมาแล้วอือหือ อืม สองซองพี่น้อง อืม สองซองพี่น้อง อืม เริ่มขึ้นดังแล้วพี่น้อง โย่เฮ้ย อ้าวเผ็ดอีดีแล้วพี่น้องเอ้ย อืม แห้งเป็นแห้งแซ่บ อืม อืม เออ มันของแท้อันนี้ ปานกินบักพริกซื่อๆพี่น้องโอ้ย อืม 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 พี่น้องพี่น้องพี่น้องน้อง โอ้ อืม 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 อืม
อืม อืม อืมตายตายตาย โอ้เห็นดาวเลยพี่น้องยิบยิบยิบยับ อืม
มึงมึงสู้กูบ่ อืมมันเห็ดมาให้คนกินบ่วะ ผมถามจริงไอ้นี่มันทำมาให้คนกินหรือเปล่าครับเนี่ยอืม อืม ปากตัวสั้นพี่น้อง มือ อืม อืม หนึ่งหกหกเก้าหนึ่งหกหกเก้าหนึ่งหกหกเก้า อืม มือ มือจะสั้นพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ซอนสุดท้ายพี่น้องเลย อืมอืม อืม อืม ว้าย ว้าย พี่น้อง ผมขอบอกเลยครับ ไผ่บัวใจอย่าลองครับพี่น้อง น้ำตา ว้าย ว้าย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ ยอมสวัสดีครับ โอ้ โอ้
โอ้ย ทำได้คำตอบก็เท่าไหร่นะเอ้ย